สรุปเป็นพันธุ์ไหนคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ยังไม่รู้นะ
รอ
รอดู อาจจะโดนโจมตีนะคะ แต่ถ้าเป็นปากแต่จะไม่ค่อยโจมตีเท่าไหร่ เข้าดูเข้าไปลึกอีก
มันกัดกันตายเยอะแยะ
อ๋อ ลักษณะเหมือนขนเงินกำลังจะโดนโจมตีค่ะ จะโดนบางอย่างมาแย่งไป
โอ้รังแน่น
รังแน่นนะคะ
ขนเงินนะข้างในแต่ข้างนอกไม่ใช่
เขากำลังจะโดนโจมตีค่ะ เราอาจจะต้องหาวิธีหารังอื่นมาวางไหมเอ่ย เดี๋ยวลองหาวิธีดู ด้านนอกไม่ใช่ขนเงิน ด้านในยังเป็นขนเงิน เราจะช่วยน้องโดยวิธีเอารังใหม่ที่เป็นรังที่ใช้แล้ว มาวางแทนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเก็บรังนี้ออก น้องขนเงินนะคะกำลังโดนโจมตีด้วยพันธุ์พื้นถิ่น ลักษณะลำตัวลินว่าน่าจะเป็นปากแต่กลางหรือเล็ก แต่ยังไม่แน่ใจค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ทำร้ายน้อง จะยึดรังนี้ค่ะ ทำอะไรไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราต้องรอค่ำให้น้องขนเงินเข้ารังก่อน เราก็จะปิดรัง ถ้าเกิดว่าตัวที่จะมาโจมตีเนี่ย เขาไปนอนพักที่อื่น เราก็ปิดรัง แล้วก็ย้ายน้องขนเงินไป แล้วก็เอารังใหม่นี่ มาวางไว้แทนค่ะ เป็นรังใช้แล้วเพื่อที่จะให้ฝูงพื้นถิ่นที่จะมาโจมตีเนี่ย เลือกตรงนี้แทน แล้วก็เอาน้องขนเงินย้ายไปนะคะ เดี๋ยวเราจะแก้ไขด้วยวิธีนี้ค่ะ